ก็อยากเชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคนที่สนใจนะครับเข้ามาเรียน รู้ร่วมกันนะครับในคอร์ส WORLD CLASS DESTINATION DEVELOPMENT นะครับจริงๆเท่าที่ฟังจาก Press Conference เมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าเรามีทั้ง 4 partner หลักนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัตรนะครับเป็นเรื่องของ Asset World นะครับเรื่องของ ศุภาลัยแล้วก็ยังมี MQDC นะครับเปิดบ้านนะครับให้เราไปดูนะครับไม่ใช่เฉพาะบ้านข้างหน้านะครับแต่ไปดูหลังบ้านนะครับนั้นโอกาสแบบนี้นะครับจะหาดูได้ยากนะครับที่เราจะมีโอกาสเข้าไปดูจริงๆ สามารถแลกเปลี่ยนกับเจ้าของโครงการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศุภาลัยเนี่ยพี่ประทีปตั้งตีธรรมเนี่ยลงมาบรรยายด้วยตนเองนะครับแล้วก็พาชมด้วยตนเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้นะครับหาไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังพาไปพัทยาอีกนะครับไปพักที่โรงแรมเมเลียของ Asset World นะครับเพื่อฟังโครงการของ Asset World นะครับแล้วก็ไปฟังโครงการขนาดใหญ่นะครับ Aquatique นะครับที่จะกำลังจะเกิดขึ้นที่พัทยานะครับเพราะฉะนั้นในราคาเนี้ยคุ้มมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญให้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะพบปะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1 รุ่น2นะครับแล้วก็สร้างเครือข่าย network นะครับที่เราอีกหน่อยในอนาคตการทำงานเราก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคตครับอย่าลืมมานะครับ